สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลากันนะคะ คนที่เกิดวันอังคารที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอธิษฐานนะคะแล้วก็เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะแล้วมาดูว่า สิ่งลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ในไพ่อยากจะบอกอะไรกันนะคะคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันสิบใบนะคะ ขออนุญาตเลือกไพ่ก่อนนะคะสิบใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนที่เกิดในวันอังคารนะคะช่วงนี้ตัวตนของคนที่เกิดในวันอังคาร มีความขยันนะคะในเรื่องของการงานมีงานเข้ามาใหม่มีไอเดีย นะคะ กำลังคิดถึงเรื่อง งานใหม่ๆกำลังพัฒนางานนะคะในช่วงนี้นะคนวันอังคารงานเยอะงานเข้าเยอะนะคะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ บางคนมีการเลื่อนขั้นนะคะแล้วก็มีการพัฒนางานนะคะในช่วงนี้นะเดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะคะ คนวันอังคารนะช่วงนี้งานดีนะคะงานปังงานเด่นนะงานดีนะคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานบางคนเนี่ยได้ข่าวดีในเรื่องของการงานบางคนมีการเรียนรู้งานใหม่ๆได้ในช่วงนี้นะกำลังพัฒนางานนะมีงานเข้ามานะบางคนเนี่ยมีงานเข้ามาอย่างกระกระทันหันมีงานเข้ามาอย่างรวดเร็วได้คุณมีการพัฒนาในเรื่องของการงานดีถือว่าถือว่าดีงานงานดีนะคะช่วงนี้นะแต่ว่าเหนื่อยหน่อยนะทำงานได้ถึงเจ็ดวันนะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะอาจจะไม่ได้มีเวลาพักพักเลยนะคะในช่วงนี้นะแล้วก็ บางคนนะคะในเรื่องของธุรกิจเนาะบางคนนะคะอาจจะ มีการพัฒนาอยู่เนาะหรือบางคนทำงานในโลกออนไลน์นะก็มีการพัฒนางานได้เหมือนกันนะบางคนนะคะมีการเดินทางไปในเรื่องของการงานเดินทางไปทำงานมีการเดินทางกะทันหันในเรื่องของการงานการงานด้านเจรจาติดต่อซื้อขาย เอ่อเป็นเซลล์นะคะ ช่วงนี้นะก็ถือว่ามีดวงขึ้นมานะ มีดวงการเดินทางขึ้นมาได้นะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดในวันอังคารนะ อาจจะมีการเดินทางกระทันหันได้เหมือนกัน ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ มีดวงที่จะซื้อรถได้เหมือนกันนะ มีมีดวงอยากได้รถนะ ช่วงนี้นะคะ มีมีดวงอยากได้รถ อยากได้รถ ซื้อรถได้เหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้นะ คนวันอังคารช่วงเนี้ย นะคะ แวดล้อมที่ทำงานนะ บางคนน่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มีมีการเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องของการงานบางคนมีบ้านใหม่ มีรถใหม่ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าบางคนมี ในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินเข้ามาได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามีไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมา บางคนเนี่ยคิดซื้อบ้าน คิดอยากจะซื้อบ้าน คิดอยากจะซื้อรถ คิดอยากจะ มีสมบัตินะ มีความคิดอยู่หรือรออยู่นะ หรือว่ามีการตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหม มีการคิดอยู่ว่าคุณจะซื้อดีไหม หรือว่าคุณจะมี เอ่อ มีการยื่นเรื่องซื้อกับธนาคารดีหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะ คุณ คุณมีความคิดนะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนเนี่ย เอ่อ ได้มาแล้วนะคะ ได้ในเรื่องของ ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์มาแล้ว เพราะว่ามีดวงเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือบางคนน่ะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของการงานที่อยู่อาศัยได้เหมือนกันนะคะ มี The Wheel of Fortune ขึ้นมานะ ช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารช่วงนี้นะ ไพ่คู่ครองคนรักนะคะ ไปตกเก้าเหรียญนะ เอ่อ เก้าเหรียญหมายถึงว่า คุณจะมีคนอุปถัมภ์ดีเนอะ บางคนน่ะ นะคะเอ่อเป็นผู้ชายโสดนะ อาจจะได้เจอแม่ไม้ แม่ไม้มี เอ่อดวงอุปถัมภ์คุณได้นะคะ ในช่วงนี้เนอะ หรือบางคนเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือ เอ่อตัวคนรักคู่ครองนะ ช่วยเหลือในในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้นะ การเงินของคนวันอังคารก็ถือว่าเรื่อยๆนะคะ ถือว่า เอ่อคุณพอใจนะคะ พอใจกับสิ่งที่มีก็มีเงินใช้อย่างสบายๆได้เหมือนกันนะคะ คนวันอังคารช่วงนี้นะ คนวันอังคารนะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คนวันอังคารอยากจะแก้ไขเนาะ อาจจะมี ปัญหาที่อยู่ในใจนะ ที่คิดอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักได้นะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะ ขอให้คุณใจเย็นนะคะ เพราะว่ามีไพ่หกดาบขึ้นมานะ บางคนเนี่ยอาจจะอยากแก้ไขให้ปัญหาให้มันจบภายในพรุ่งนี้วันนี้หรือรืนนี้ คืออยากจะให้มันผ่านๆไป คือคิดแหละ เอ๊ะ เมื่อไหร่ปัญหาตรงเนี้ยมันจะจบไป มันจะผ่านไปสักทีนะ แต่ขอให้คุณใจเย็นนะคะ ขอให้คุณใจเย็นนะ ยิ่งคุณคิดอยากจะแก้ไขยังไงมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึก กังวลมากขึ้นเนอะ ขอให้คุณใจเย็นไพ่หกดาบนะคะขึ้นมาแล้ว คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะแต่ไพ่หกดาบหมายถึงว่าการเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างการเวลาจะนำพาให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะช่วงนี้คนวันอังคารช่วงเนี้ย คุณอาจจะต้องอาจจะมีดวงแบบ เออไปหาหมอไปเยี่ยมคนป่วยได้พาพา พาคนไปหาหมอได้เหมือนกันนะหรือว่าอาจจะมีดวงเหมือนขับรถขับลานะคะช่วงนี้ให้มีสตินะในเรื่องของการเดินขับรถขับลาอะไรอย่างเงี้ยให้ให้มีสตินะให้ใจเย็นๆช่วงนี้ให้ใจเย็นนะคะทำอะไรให้ใจเย็นตัดสินใจให้ใจเย็นนะคะในช่วงนี้นะขอเขาเรียกว่าอาจจะมีไพ่ที่ทำให้คุณน่ะมีอารมณ์ร้อนขึ้นมาเนอะ The Death เนอะหมายถึงการมีอารมณ์ร้อนได้นะขอให้คุณใจเย็นนะใจเย็นนะคะมีสตินะแล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะจะโดนแก้ไขไปได้ด้วยดีนะปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีขอให้มีสติในการใช้ชีวิตนะคะในช่วงนี้นะคนที่เกิดในวันอังคารหรือว่าบางคนเนี่ยบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะมีบางเรื่องบางราวจบลงนะจบลงก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะหรือมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะแม้แต่ในเรื่องของการเดินทางอย่างกระทันหันได้เหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะคนอังคารช่วงนี้ นะคะรู้สึกหงุดหงิดได้เหมือนกันรู้สึกแบบ เหมือนมีเหมือนอารมณ์แบบ น้อยใจได้เหมือนกันรู้สึกรู้สึกน้อยใจแบบเหมือนคิดว่าอยากจะ ให้มีคนมาง้อคุณนะคะอยากจะให้มีคนมาคอยคุยกับคุณแบบ ค่ะให้คุณรู้สึกดีได้เนอะในความคิดของคุณตอนนี้อาจจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆได้เหมือนกันนะเออคิดว่าเออน้อยใจคนนู้นน้อยใจคนนี้ได้เหมือนกันนะในช่วงนี้นะขอให้คุณนะใจเย็นและเปิดรับสิ่งดีๆนะในช่วงนี้นะอย่าไปกังวลนะคะตัดความกังวลออกไปให้หมดนะคะในช่วงนี้นะ เอ่อไพ่สรุปของคนที่เกิดในวันอังคารนะช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะมีดวงเกี่ยวข้องกับ เอ่อเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนอะอย่างที่บอกไปก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับธนาคารเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจธุรกิจที่มีความเจริญนะนะคะเหมือนเราอาจจะได้ไปไป ไปร่วมไปร่วมเนอะในในธุรกิจเหมือนแบบอาจจะไปรู้จักคนที่มีทำธุรกิจได้ในช่วงนี้นะอาจจะได้เปไปเกี่ยวข้องนะหรือบางคนเนี่ยในเรื่องของการเงินนะจะได้รับการช่วยเหลือนะจากสถาบันการเงินหรือมีผู้ใหญ่เอ่อช่วยเหลือนะคะในช่วงนี้นะขอให้ ตัดความกังวลไปนะคะ คนวันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะ หากคุณมีความกังวลอยู่นะคะ ขอให้คุณ ใจเย็นมีสตินะ กาลเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารแนะนำนะคะ ให้ทำบุญโลงศพนะคะ แล้วก็ทำบุญปล่อยปลานะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ในช่วงนี้นะ แล้วจะทำให้คุณผ่านไปได้นะคะ แต่การงานของคุณถือว่าดีนะคะ ขอบคุณค่ะ